ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
ไม่ชอบ ไม่ชอบค่ะ
ก็อยากบอกให้เลิกสูบ
ปล่อยเขาสูบไปแล้วว่าอย่ามาสูบในที่สาธารณะ
เฉยๆค่ะ ถ้าไม่มาใกล้เรามาก ไม่ทำให้รำคาญเลย
เฉยๆแต่เป็นไปได้ก็อยากให้เขาเลิกอะค่ะ
ถ้าไม่ได้ทำให้เราลำบากก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่สูบก็ดีเหมือนกัน
สิ่งที่แล้วมาเธอลืมไปได้ไหม
ให้เขาเลิกอะไม่ค่อยดีป่ะเลิกซะเถอะค่ะมันเหม็นก็เฉยๆอะค่ะชีวิตของเขาถ้าเลิกได้ก็อยากให้เลิกอะค่ะ
สูบบุหรี่มันไม่ดีไม่ดีต่อสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ไม่ดีกับคนที่อยู่รอบข้างด้วยเพราะว่ามันก็เหมือนทำลายคนอื่นไปด้วย
ถ้าเลิกได้ก็อยากให้เลิกเพราะว่าทำให้สุขภาพไม่ดีด้วย
ได้ไหมเธอมารักกันอย่าง
บุหรี่ราคา7 บาทแล้วมันขึ้นมาเป็นซองละ10 บาทก็เคยอยากคิดจะเลิกทำไมมันแพงขึ้นเมื่อก่อนพยายามจะเลิกนะก็มาเลิกเพราะแต่งงานอย่างเดียวก็พอแต่งงานก็เราชีวิตคู่เลยเนาะต่อไปก็มีลูกไม่สูบดีกว่าคือสูบบุหรี่นี่จะว่าเป็นยาเสพติดไหมมันก็ไม่เชิงหรอกมันเหมือนประมาณว่าเป็นความเคยชินมากกว่าเราเคยทำอะไรที่มันเคยทำทำทำแล้วไม่ได้ทำมันก็เหมือนขาดอะไรอย่างหนึ่งแต่พอถ้าเราตัดแบบวืดเดียวมันก็จบ
สวัสดีครับ ผมอยากจะเลิกยุ่งกับมันให้ได้ครับ ก่อนหน้านี้ผม ไม่คิดเลยว่ามันจะทำลายชีวิตผมได้ถึงขนาดนี้ ผมเกือบเสียทุกอย่างในชีวิตไปเพราะมัน ผมควรจะทำยังไงดี เพราะก่อนหน้านี้ เราไปกันเถอะ
ตอนนั้นผมเริ่มจีบเธอ เรารู้จักกันในฐานะเพื่อน นับวันเราก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น ความสัมพันธ์เหล่านั้นเปลี่ยนเป็นความรักที่ผมมีให้เธอ เธอเป็นผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด พร้อมที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ผมยังไม่เคยบอกเธอ
นี่คุณสูบบุหรี่ทำไมอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นคุณสูบมาก่อนเลยนี่
ผมก็สูบของผมงี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ ผมเครียดกับงานนะ คุณอย่ามายุ่งกับผมได้ไหม
นี่ฉันพูดกับคุณดีๆนะ
คุณออกไปก่อนได้ไหม
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่เรากินข้าวกันอยู่นะ นี่ แล้วคุณจะไปไหนอ่ะ
นี่ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่ขี้บ่นขนาดเนี้ยน่าเบื่อ ผมจะออกไปข้างนอก
แล้วคุณจะไปไหน
ที่ไหนก็ได้ ที่ไม่น่าเบื่อเหมือนที่เนี่ย ชนไหม กูแม่งเครียดกับงานอ่ะ กูก็เลยต้องดูดบุหรี่ ทำไมเขาต้องซีเรียสด้วยวะ กูพยายามไม่ดูดให้เขาเห็นแล้วนะเว้ยแต่แบบวันเนี้ยเครียดกับงานจริงๆอะมึงแล้วเขาก็หาเรื่องกูกูไม่เข้าใจผู้หญิงจริงๆเลย
เขาแค่เป็นห่วงมึง ผู้หญิงเขาก็อย่างเงี้ย ซีเรียส กินเหล้าดีกว่ามาชน
คุณไปไหนมาคะ
ผมจะไปไหนมันก็เรื่องของผม นี่คุณจะมายุ่งอะไรผมนักหนาเนี่ย ผมก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวบ้าง
แต่ฉันเป็นห่วงคุณไงคะ
คุณเป็นแม่ผมไง จะห่วงอะไรกันนักกันหนาเนี่ยน่ารำคาญว่ะ ผมง่วงละ ไปนอน ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่ขี้บ่นขนาดเนี้ยน่าเบื่อผมจะออกไปข้างนอก
แล้วคุณจะไปไหน
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่น่าเบื่อที่เนี่ย นี่คุณจะหาเรื่องผมทำไมอีกเนี่ย ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม นี่มันชีวิตผม เรื่องของผม คุณไม่ต้องมายุ่งได้ไหม
คุณมันก็คิดถึงแต่ตัวเองอะเคยคิดถึงคนอื่นบ้างไหม ผู้ชายเห็นแก่ตัว
ใช่สิ ก็คุณมันดันตาบอดเองอะ ที่มาเลือกคนอย่างผม
ทำไมคุณพูดอย่างนี้อะ
นี่คุณจะไปไหนอ่ะ
ไปจากชีวิตคุณไง
แต่ว่าคุณกำลังมี
ลูกเหรอคะ คุณแคร์เขาด้วยเหรอ
แต่นี่มันลูกของเรานะ
ถ้าเขาต้องมีพ่อแบบคุณน่ะ ฉันยอมให้เขาไม่มีพ่อดีกว่า
แค่ผมสูบบุหรี่อ่ะ คุณต้องหนีผมไปเลยเหรอ
แค่เหรอคะ ฉันรักลูก แต่ถ้าคุณยังรักมัน เลือกมัน ฉันก็ยอมไป
ผมรู้แล้วครับ ว่าวันนี้ผมจะเลือกใคร ผมอยากเลิกบุหรี่ให้ได้ครับ เพื่อคนที่ผมรัก
หญิง ผมขอโทษหญิง
ก็ ให้หาสิ่งที่ตัวเองคิดว่า จะทำเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
ลงไป ไม่รู้ฉันทำได้อย่างไร
ทำเพื่อตัวเองก็ได้ ถ้าทำเพื่อตัวเองไม่ได้ก็ทำเพื่อคน
ไม่เคยคิด
ข้างๆอ่ะดีที่สุด
เลยว่าตัวฉันทำไปได้
เพราะบางคนเราทำเพื่อตัวเองไม่ได้
ทำคนที่รักฉันเสี
แต่ถ้ารักคนข้างๆก็ทำเพื่อคนข้างๆ
ยใจ
แค่นั้นแหละ
สิ่งที่แล้วมา
บุคคลส่วนใหญ่ที่โทรมาเป็นบุคคลกลุ่มไหนอายุเท่าไหร่อาชีพอะไรคะ
ไป ได้ ไหม ฉัน
อายุ 25 ถึง
ได้ลง
40 ปีเนี่ยช่วงอายุเนี้ยมากที่สุดค่ะ
ยอมแพ้
อาชีพทำงานบริษัทเอกชนโรงงานเยอะที่สุดค่ะแน่นอนอยู่แล้วผู้ชายต้องมากกว่าเนาะนะคะ
ขอเธอ ว่ามันเป็นไปได้
ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงจากที่ติดตามไปเนี่ยนะคะ เลิกได้อย่างน้อย1ครั้งนะคะ คือที่เรียกว่าเลิกได้อย่างน้อย1ครั้ง เนื่องจากว่าบางคนเลิกแล้วสูบใหม่สูบแล้วเลิกเลิกแล้วสูบอะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นเราเอาครั้งแรกที่เราตามอะค่ะ ครั้งแรกที่เราเจอว่าเขาเลิกได้ร้อยละ65
ให้คนอย่างฉันได้แก้ตัว เรารักกันอยู่ไหม ยังรักกันมากพอไหมพอที่จะให้อภัยหรือเปล่าโอกาสครั้งที่สองยังมีไหมเธอ ตอบกันได้ไหมว่ายังรักกัน เรารักกันอยู่ไหม ยังรักกันมากพอไหมก่อนจะไม่เหลือความรักให้กัน ก่อนที่จะสายและไม่เหลือใคร อยากให้นึกถึงวันก่อนที่สองเราเคยรักเคยผูกพัน